โอเค รัดฟอร์ดได้ ลูเบนเนเวส ที่บูโน่เนเวส ชิงบน กินวูดไป เห็นข้างบนแล้ว อึบ มาครับผมนะ นัดนี้เราจะเตะบอล FA ครับกับเลสเตอร์ซิตี้นะ โดยเราว่าจะใช้ชุดสำรองดีกว่า ใช่ไหม ใส่เนเวสมาแทนเฟสดีกว่า โอเค แล้วก็ let's go หนาแมนยูอ่ะ ลูเบนเนเวส โอเค โอแท็กฟอร์ดครับผม มาเริ่ม นี่ที่เตาเล่ ที่แดนนี่เจม ไปที่เตาเล่ละ เสียบอลว่ะ เอา เสร็จเด้ เฮ้ย นี่แน่ โอ้โห เมสันกินวูดยิง เกือบได้ส้มหล่นแล้ว เปสตี้ฮะ ตัดบอลมาได้แล้วเมสันกินวูดก็ยิง แต่ไม่เข้า ไปที่ลูเบนเนเวสออกไปอีกไปที่แดนนี่เจมส์ กระชากผ่านมาหนึ่ง ไหลขึ้นเมสันกินวูดให้อามัดตาวเล่หลุดแล้วยิง น้องไม่ทิ้งพอใช่ไหมเนี่ย เอา โอ้โหน่าเสียดาย นี่พักยาววะเนี่ย ดูสเก็ตโดนี่ โอ้นู่นเดี๋ยวไปเตะ กับแมนซิตี้ อ้าวจิมิเนสไม่ฟิตเท่าไหร่เว้ย ส่งเมสันกินวูดลงแทนดีกว่า โอเค เอาละ อีฮัสเตเดียม ลาปอกไปเล่นแบ็คขวาเลยเนี่ย ยังไม่ได้บอลเนี่ย นี่สวยลินเลิฟไปแล้วแทงไป ออกตัวนี้ไปทะลุช่อง กินวูด ล้ำหน้าโถ จ่ายช้าไปนิดเดียว หลับไปที่ปลายเข่า ลาป๊อกแม็กขวา บาตัดฟอร์ดกระชากแล้ว โอ้ยไหลผ่านทะลุมาเซียว เฮ้ยจับบอลยาวแต่ไม่ ใจกว้างไปหน่อย ไม่ผ่านอ่ะ รัดฟอร์ดที่ปักบะไหลไปที่เอ้ย หลุดเลยเนี่ยบูโน่เฟอร์นันเดสมาแล้วบูโน่กระชากมาแล้ว ไหลให้กินวูดยิงติด กินวูดนี่ยังไม่มีบุญเลย เพื่อนไหลให้ติด2รอบเลย โอเค จบครึ่งแรกนะเสมอไป 0-0 นะ อึ๊บสวย ลินเดเลิฟ เคาะไปที่เอ้ยเอ้า หลุดเฉย บูโน่เฟอร์นันเดส เรียบร้อย นี่กด X ไปมันแทงมันหลุดเฉยเลยงงเลยตอนแรกนึกว่าจะจ่ายผิดแล้วครับท่านผู้ชมนะ ปรากฏมันแทงหลุดทั้งนั้น ครับจ่ายมันหลุดเฉยเลยแล้วก็เอาตัวนี้ครับตอนแรกว่าจะยิงแต่ไม่ดีกว่าเอาชัวร์ครับเอาชัวร์นะ บูโน่มายิงให้ครับ <coughs> 1-0 ครับแมนยูขึ้นนำแมนซิตี้นะฮะ สวยรัดฟอร์ด โอ้เปล่า ลินเลิฟหยดไปที่โอ้โหเล่นท่าเล่นไขว้ฮึบ มาเซียวไปแล้วมาคารัดฟอร์ดวิ่ง กระชากหนึ่ง จ่ายปาด ติดไม่ใช่ติดเลย ฮึบสารโชยังไง โช วิ่งไปเพื่อนวิ่งไป ฮึบ มาแล้วมาเซียว โอ้โหหมดเลย นี่ติดแม็กโทมิเน่ เฮ้ยเห็นแล้วเพื่อนเอ้าผิดตัว ขบวนก็ได้สวยไปแล้วมาคัดลัดฟอร์ดมาคัดลัดฟอร์ด ยิงอ้าวเอาเฉยเลย มึงจะสมจริงอะไรขนาดนั้น โอ้โห มันต้องเข้าแล้วหลุดเดี่ยวขนาดนี้ เตอร์ลิงเหรอ โอ้ยมันต่อบอลกันยังไงมองงงไปหมดแล้ว สวยอ้าว จุดโทษซะงั้น <coughs> โอ้เปาตอเลสไปสอยเควินเดอะบอยฮะ เรียบร้อยยิงกลางประตูไป โอเครัดฟอร์ดได้ลูเบนเนเวสที่บูโน่เนเวส ชิงบน กินวูดไป เห็นข้างบนแล้ว อึบ What เกิดอะไรขึ้น <laughs> อะไรของบูโน่เนี่ย กะว่าเต็มข้อนะ โอ้โห โอ้มันเติมมาแล้วนะสโตน เอ็นกองหลังนะเว้ย ฮึบ ฝากหน่อย เพจจังเพจจังชอได้บอล ไหลที่อองโตนี่มาเชียวเห็นแล้วไปเพื่อนวิ่งรัดฟอร์ด มาแล้วมาคารัดฟอร์ดวิ่งมาแล้วรอบนี้ยังไงจะพลาดไหม ไม่พลาดแล้วมาคารัดฟอร์ด กัปตันทีมด้วย อ๋อสวยสวย โรนี่ใส่จังหวะโต้กลับครับมาคารัดฟอร์ดนะ วิ่งไป ยิงมุมถนัดของเขาแหละครับ มาคารัดฟอร์ดนะ โอเค8ประตูในพรีเมียร์ลีกฮะซานโชเปลี่ยนตัวออกแดนนี่เจมส์ลงแทน <coughs> นาที90นะนาทีบาปโอ้ ฮึบ ทดเวลาบาดเจ็บจบไปแล้วจาน เรียบร้อยครับจบเวลาแมนยูชนะไปได้2-1ฮะ โอ้โห แม่ มาถึงก็แดงเดือดต่อเลยเว้ย แดงเดือดแดงเดือดนะ โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยน DKR ก่อน นี่พักมาหลายวันนี่ฟิตกันแล้วทุกคนนะโอเค เอาหลังใส่สำรองมาหน่อย เอาตาเล่มออกไปก่อน yes โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดกะ ลิเวอร์พูลกันดีกว่าวันนี้เข้ามา full team แวเลติโกเก้เฮเดอร์สัน ฟันไดคิมเปเป้ วันนี้ไปเหมาปารีสแซงต์แชร์แมงมาปะเนี่ย โอเค ไป let's go ครับศึกแดงเดือดวันนี้บ้านแมนยูใช่ไหม ใช่ แมนยูครับเจอลิเวอร์พูลฮะ ลาอูชิมิเนสวันนี้ลงเป็นตัวจริงครับ จะโดนซานโชปุ๊บ โชว์เลี้ยงไปหนึ่งสเต็ป แล้วก็เสียบอลให้โรเบสัน ไง ฮึบ ติดวานวิซาก้า โอ้ยมันจี้มันหนักจี้มันหนักชิบหายแล้วกูทำอะไรวะเนี่ยอึบอึบอึบ อึบ เอ้ยสัตว์เอ้ยขออภัยในคำหยาบครับ อึบ pressing จัง pressing จัง ฮึบฝากหน่อย ชิบหาย เฮ้ยจะแก้อ้าวจานจุดโทษปะวะ โอ้โห ชิบหาย โดนจุดโทษเลย เหมือนจะในกรอบเขตโทษนะใช่ไหม เรียบร้อย ตากีโดนเดอะบอยยิงที่เดิม รู้นะอาโถเอ้ยมันยิงกลางประตูเลย ซาร่า โดนนำอีกแล้ว <coughs> โลนี้ต้องบอกเลยครับว่าแมนยูลวนฮะโดน gegenpressing ไป จ่ายบอลก็ไม่ถูกเลยนะ เด็กอาได้แต่มองฮะตัวไปนู่นแต่ใจอยู่นี่นะ แฟนๆบอลข้างหลังนี่ตาขมึงเลย เฮ้ย จะหลุด อีกแล้วเหรอเอ้ยสวย ติดสวยมันจะอะไรกันนักนะ ชิบหายโอ้ย 2-0 โอ้ เฟอร์มิโน่ ลูนี้กองหลังลวนอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมแย่แล้วล่ะสิ ลูนี้มันคึกคุกคักคุกคิก แล้วก็บังคับตัวงงๆแล้วก็ปล่อยกลางหลุดซะงั้นโอ้โห เดนเลิฟ ตอนแรกก็ปิดช่องดีอยู่ละล็อก <coughs> เรียบร้อยครับท่านผู้ชม 2-0 แล้ว ไม่ใช่ยิงนะครับโดนนำ โดนอะไรไม่โดนโดนลิเวอร์พูลอีก อึ๊บเดี๋ยวโดนล้อเดี๋ยวโดนล้อเพื่อนเอาคืนมาก่อน รัดฟอร์ดอ้าย วันนี้เป็นอะไรกันหมดวันนี้ฮะ บูโน่ ฝ่าที่ลาอูกิมิเนส อึ๊บจ่ายติด ปรับ attacking เร็ว มานี่เซตสวย อารอนซานโช เฮ้ยไป ไปทำไมมันช้าจังเอาเข้ากลางไปปอกบ้า ปอกบ้ายิงคมจัด สวย อะไรเนี่ยได้รับอะไรกันเนี่ย โอ้พอปอกบ้าฮะ เมื่อแดงเดือดที่ผ่านมายิงติดเซฟเอ อลิซอน ในเกมไม่พลาดครับ นี่เติมได้สวยครับเห็นลาโอวิ่งดึงฟันได้ไว้ให้ครับแจ่มแมวไปเลยนะ <coughs> นี่พอปอยิงด้วยซ้ายครับเข้ามุมประตูเป๊ะเลย สวยงามสวยงาม ยิงไปแล้ว8ประตูครับพอปอกบา ครับ 2-1 แล้ว อย่ายอมอย่ายอม โผปอกบา วันนี้มันนาที27มันเหมือนเตะไปนานแล้ววะ อ้าวติดวามิซาก้า ฮึบ โอเคสวยมาที่ซานโช ซานโชจ่ายไปที่อองโตนี่เห็นมาคัสลัดฟอร์ด ไหลที่อองโตนี่ยิงเสาแรกเรียบร้อย สวยงามเพื่อนๆสวยงาม ตามตีเสมอได้แล้วนะ ตอนแรกโลกไปหน่อยครับผม โดนไป2ลูกเลย ลูกนี้ทำกันได้ดีครับ มาคารัตฟอร์ดครับ เลี้ยงแล้วก็ แทงไม่ใช่แทงจ่ายให้อองโตนี่มาซิยาว ยิงแบบเสาแรกครับไม่ให้โกรู้ตัว โกเราจะวิ่งไปปิดมุม ครับ เจอกันขอบเซ็งกันเลยทีเดียวฮะ กำลัง25 ประตูแล้วครับอองโตนี่มาซิยาวนะ ยิ้มยิ้ม เสมอครับ2-2โอ้ เอ้ยติดอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันพลิกอย่างนี้เลยวะโอ้โห ยิงสวยสัตว์ โดนนำอีกแล้วครับแมนยูฮะ โมซาร่า ลูกนี้มันเปิดติดโอ้โหติดลูกชอมันเลยบอลโอ้โหแต่นี่มันพลิกสวยวะโมซาร่า <coughs> ผ่านมือเดกาไม่ได้ลงหลายนัดครับวันนี้ลงนัดเดียวเล่นไป3ประตูเลยเดกา เฮ้ยหมุนให้ได้นะโอเคจบครึ่งแรกไปครับ แมนยูหลังจากโดนนำไป 2-0 ตามมาตีเสมอ 2-2 ตอนนี้โดนนำอีกรอบนะฮะ เฮ้ย ทำไมมันแย่งไม่ได้วะ คุกคิกคุกคิกไป ป้าบักมา มองสารโชไป สายแหงโดดไปข้างหน้าสารโชกระชากขึ้นมาข้างบน สารโชเห็นแล้วนะ เห็นแล้ว สายที่อองโตนี่ยิงติดอะไรวะ ยิงอีกที่เรียบร้อยอองโตนี่มาเสียาวนะ มันยิงจังหวะแรกดันไม่เข้าครับ ชอบยิงจะซ้ำจังหวะสองฮะ ซ้ำแบบบอลกระชอกมาเลยเนี่ย เรียบสารโชเลี้ยงไปสุดเส้นแล้วก็ให้อองโตนี่ยิงติดโอ้โห ก็ติดอีกรอบ โอ้ ไอ้คิมเปเป้มันกระโดดบล็อกได้นะจังหวะดอกแรก แต่ดอกสองไม่พลาดครับอองโตนี่มาเซียว ยิ้มครับยิ้มมานอนนะฮะ แต่ถ้ายิง3ลูกนั้นน่าจะยิ้มฉีกนะ 3-3 ครับ แมตช์นี้มัน มาก ฮึบ มาเน่มาเน่ บูโน่แย่งได้แล้วเฟสจ่ายไปข้างหน้า หลาอูไปให้สารโชคมาแล้วมาแล้วเลี้ยงไปตามสูตรอีกแล้ว จ่ายตัดกลางอ้าวคิมเปเป้ยิงให้ครับโอ้โห ไม่ต้องยิงเองนะ นี่มันจะได้เป็นเครดิตใครครับสารโชคเลี้ยงไปสุดเส้นนะฮะ แล้วก็จะเปิด ไปที่อองโตนี่นะแต่ว่าคิมเปเป้ชิงยิงซะก่อน อดิสัน รับไม่ทันนะฮะ ตกใจฮะ เรียบร้อยครับเป็น own goal ฮะ ใครลงมาแทน เฟสจ่ายไปที่สารโชสารโชไหลไปที่วันแอรอนแอรอน แอรอนเห็นเพื่อนเติมมาเต็มเลย เปิดมาที่ เสร็จอารอนวันบิซาก้าสวย ชิงกลางจ่ายไปที่บูโน่บูโน่เห็นอองโตนี่แฮตทริกไหมเรียบร้อยอองโตนี่มาเซียวแฮตทริกไปเรียบร้อยฮะ อ๋อสะใจครับอองโตนี่มาเซียว ลูกนี้ถือว่าเป็นจังหวะสวนแล้วสวนอีกฮะ คิมเป้หลุดตำแหน่งครับ บูโน่เลยเห็นอองโตนี่ว่างฮะ เรียบร้อย บูโน่เปิดมาที่โอ้ยติดมือผู้รักษาประตู โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วนะ อึ๊บ เบียดมันเบียดมันเฮ้ยโอ้โห ซาร่ามันก็แฮตทริกว่ะ เอาจัด โอ้ซาร่าฮะ ลูกนี้จากเตียโก้อาคาตาล่าใช่ไหมโยนมันหลุดมาเลยโอ้ แต่โกรู้สึกไม่ทันกลับก่อน โมซาร่ายิงสวนไปเลยโอ้โห เอาจัดอะ อยู่คนเดียวด้วยมันยิงซะเลย โอ้เด็กอายิงผ่านมือไปเฉยเลย โอ้ซาร่าวันนี้ก็แฮตทริกแล้วเหมือนกันอย่างนี้ใครได้บอลกลับบ้านเนี่ย ต้องคนชนะใช่ไหม โอ้มาเล่นบอลโยนแล้ว ฮึบมองไป ไม่รับวะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วกูเฮ้ยเฮ้ย เกือบ หลุดไปนี่ชิบหายเลยงานหยาบมากๆ เฟสไปที่บูโน่ เอ้ยเห็นแล้วแต่จ่ายไม่ทันวะ ที่กินวุดยิงเรียบร้อย โอ้ดับฝันลิเวอร์พูลก็เสมอเลยครับ ต้องบอกเลยจริงๆว่าเกือบนะเกือบไปแล้ว เอ๊ะเอ็งมองหาใครเนี่ยฮะ เมสันกินวูด จังหวะนี้ตอนแรกบูโน่จะจ่ายกลัวล้ำฮะก็เลยเลี้ยงไปอีกนิดนึง เมสันกินวูดครับ ยิงเรียดไป สกอร์ 6-4 ครับเกือบจะ 5-5 ด้วยซ้ำตอนแรกนะ ดีที่เราพลาดแล้วเขาพลาดมั้ง สวย เรียบร้อยครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยสกอร์ ยิงกันไป10ลูกอ่ะ 6-4 นี่อองโตนี่มาเซียลเอาบอลกลับบ้านนะฮะ โอเค สวยสวย